แต่เขาเจ็บ
ข้างบน เออ
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
เกือบ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสวนออกมา
เฮ้ยมีคนหน้าผม
เดี๋ยวนี้มันมีอยู่ปะ
ดูตอนเดียวแล้วพอเลย
หน้าผมสองตัว
เดี๋ยวนี้มันมี
ครับ
ตัวเดียวนี่หว่า
โอเคครับ
เฮ้ยเอาคูเป้ข้างหน้านะเห็นปะ
ขับเผินเข้าไปเลยก็ได้โอ้
โอ้
เหิน
เรียบร้อย
โห
เลยพี่เหินเลยพี่
ใครแม่งเอารถมาขวางไว้ตรงนี้วะ
ตรงนี้มีครับพี่
อืมขอน้องนี่ อื้อหือ
เออ
เอาอะไรครับผมมีร้านเติมเกมร้านใหม่มาแนะนำนะครับชื่อร้าน Golden เติมเกมเติมเกมราคาถูกเติมเกมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาดิเออสำหรับผู้สนใจนะครับก็คือ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ Golden เติมเกมนะครับอย่าลืม add ด้วยนะไม่งั้นหาไม่เจอนะแล้วก็วิธีเติมง่ายๆนะครับก็แค่เลือกแพ็คที่เราต้องการโอนเงินแล้วรอแค่นี้แล้วก็เดี๋ยว ยู ซี ก็เข้าแล้ว และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอีกมากมายด้วยนะครับสามารถติดตามโปรโมชั่นต่างๆที่เพจ Golden เติมเกมได้เลยนะครับถ้าจะเติมก็ add ไลน์ไปเลยนะครับ Golden เติมเกม โอ้โห
โอ้โห
อ๋อตายตาย
ไปดิรออะไรอ่ะชั้นหนึ่ง
ลงล่าง
ข้ามมันข้ามมัน
มันเท่านั้น
เออ แต่เขาเจ็บ
ข้างบน เออ
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
เกือบ
น็อกใช่ปะ
น็อกน็อกน็อก
เฮ้ย
อื้อหือใครยิงใครอ่ะ
เอา เอาเอานี้ก่อนได้ ตึกเหลืองอะตึกไหนอะ
เอาตึกเรื่องเลยอ่า
ซ้ายขวา
ตึก ตึกหน้าพี่
ตึกหน้าโอเค
เออแม่งก็ตึกแม่งก็อยู่ตึกหน้าพี่สองตึกอะ
ตึกตึกดีตึกดีตึกดี
อุ้ยเฮียบนเขาเคาะ
แม่งชั้นเดิมปะวะเนี่ย
หลบแบบดิจิตอล
เฮ้ย ไอ้เชี่ย
เฮีย
ตกใจ
ตึกผมล้มไปสอง
ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
ไม่อยู่นี้ได้ไงวะ
บนเขาเนี่ย
ตึกซ้ายหมดยังอะ เฮ้ย
หมดครับพี่
อุ้ย
เออ
คุณอะไรผิดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยเนี่ย
ประชิด เฮ้ย ยู เอ็ม พี จากไหนวะเฮียหาอยู่
ยิงจากไหน
อ๋อบ้านนี้บ้านนี้
แล้วอะไรยิงผมวางไว้ได้แป๊บนึงนะผมกำลังไปช่วย
อยู่บ้านเหลืองบ้านเหลือง
ครับครับครับ
แต่ใครยิงผมวะผมหาตัวไม่เจอวะ
นี่ไงนี่ไงไอ้บ้านสีเหลืองอะน็อตเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยมันยิงถึงเหรอ
เนี่ย นี่เนี่ย เนี่ยไอ้บ้านใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ วังนี่นะพี่
ใช่เหรอมันยิงผมถึงด้วยเหรอตรงเนี้ยนะ
ร้อน
ผมอยู่ลึกนะเนี่ย
ก็พี่โดนตรงนั้นมาเนี่ยยูพีอ่ะ
ปาระเบิดถึงวะ โอ้ถอยพอดีเลย มึงรู้ได้ไงวะ
โอ้เป่าผมเต็มหัวมันหน้า
ได้วะ
พี่เห็นหลังกำแพงเนี่ยคนนึง จะน็อกแล้วอ่ะเออ
ร่วง
สวย
เห็นกำแพงนี้คนนึงอ่ะหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปล่างให้พี่
เรียนเรียนระวังนะ ระวังระวังระวังด้วย
ยิงน็อกไว้ตรงหลังบ้านนี้ใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหมันข้ามมาเจ็บมาก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ข้ามมาบ้านชมพูเหรอ
เออเมื่อกี้หันไปดูไม่ทัน เห็นตอนนี้มันวิ่งมาครึ่งทางแล้ว
ตรงบ้านชมพูเนี่ยนะคะพี่
ใช่ใช่
เฮ้ยถ้าพี่ชาร์จพี่จะ โดนหรอวะ
โอเคครับ
คนที่เพิ่งโดดลงมาร่วง พี่ต้อง
เฮ้ยพี่
อาญาเองต้องมาชาร์จฝั่งนี้ไม่งั้นโคบไม่ได้นะฝั่งนั้นเล่นคนเดียวเลยนะน่ะ
เฮ้ยเอ้ยนอนนอนนอนโคพี่เดี๋ยวพี่ไปช่วยน้อง
นี่นี่อยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้ห้องนี้
ไม่ใช่ skill เลือดเลือดเลือด
เหมือนตึกป้ายจะมีนะครับ
ได้แต่ damage
รอแป๊บ
ด้านไหนด้านด้านฟ้า
วิ่ง
ด้านฟ้าพี่
อันฟ้า
ตรงไปขวาเจอเลย
เฮ้ยมีคนหน้าผม
เดี๋ยวนี้มันมีอยู่ปะ
ดูตอนเดียวแล้วพอเลย
หน้าผมสองตัว
เดี๋ยวนี้มันมี
ครับ
ตัวเดียวนี่หว่า
โอเคครับ
เออ
ไม่ใช่โดนระเบิดเลย
รถระเบิดได้ไงวะ
ต้าเอ๋
ตัวเองเอ้ย
นี่ไง
มันชุบเพื่อนเสร็จแล้วเปล่าพี่
ไม่ทันไม่ทันหรอกมั้งเฮ้ย
ไม่น่าดีกว่าไม่ทันไม่ทัน
แต่เครื่องบินมาพอดีเลยนะเว้ย
ถ้ามันชุบทันมันก็ต้อง มันมันก็ต้องเป็นมันก็ต้องน็อกใช่ใช่ใช่
น็อกใช่ปะ
โคตรสวยแข่งกันเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยบนเขา
เออ
ไม่ไหวขับไปด่วน
โดนแล้วยิงกดมันละโดนไปนัดหนึ่ง โอ้โหเหยียดเท่ ตัวหนึ่ง
พี่ระเบิดมาขวา
ไปไปเล่นก่อนไม่ต้องดึง
ล้มเปล่าก็หน้าเองอะ
เล่นก่อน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 
ไม่หนึ่งนะพี่เออ
ระเบิดแม่น
เล่นก่อนเล่นก่อนก็ได้นะ
มาซ้ายหนึ่ง
อายาปล่อยเล่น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 เลย
เจ็บมาก
สวย
ไหว
โอ้ย ตกอยู่นั่นแหละเขา
สวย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 
โอ้ยไอ้เข่าเหี้ยนี่
อุ้ยอุ้ยใจเย็นดิพี่เขาให้พี่
ไอ้เหี้ยนี่ยังลื่นเลย
ผมก็ลื่นพี่
มองมอง มองหน้ามองหน้า มองหน้า
ไปบนหัวเรามี
อ่ะอ่ะ
มองหน้า
ตัวนึง
พี่ตีผมทำไมพี่เมื่อกี้
มองหน้ามองหน้า <laughs> มันติดแต่เองปกป้องมันเหรอเองเอาตัวบังเหรอ เกือบแล้ว
เออแม่ง
เกือบไปแล้วเกือบ
เนินเขามันก็ไหลอยู่นั่นแหละ
โอ้โหไหล
คุ้นๆว่ะพี่การขับอย่างเงี้ย
พี่พี่มีคนมีคนอยู่นี่นี่นี่คนดังอะ
Marked a location.
คนหนึ่งเห็นคนคนดัง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ไปเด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  แล้วจะเปิดน็อกก่อน
มันยิงมันยิงคน
อืมเปิดกันได้เพราะมัน
มันยิงคนขับหลัง
มันอยู่นอกวงนะเว้ยแต่แบบเราเราเปิดนอกก่อนก็ได้
ตายนู่นพี่
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวรอ
แม่งวิ่งอีก
เฮ้ยคนนี้ที่ยิงบนพี่มีรถขับนะบน ลงมา
ไม่
ตรงไหนอ่ะ
บ้านเนี้ยพี่นี่
ได้ซื้ออะไรพี่
เฮ้ยเอาคูเป้ข้างหน้านะเห็นปะ
ขับเผินขึ้นไปเลยก็ได้โอ้
โอ้
เหิน
เรียบร้อย
โห
เลยพี่เหินเลยพี่
อืมเออได้
เขินไหมล่ะ
เหินเลยพี่
ใครแม่งเอารถมาขวางไว้ตรงนี้วะ
ตรงนี้มีครับพี่
มึง ขับรถเก่ง อื้อหือ
เออ
คุณ
มาเกียร์ซ้ายมือ
พี่
ขวามือมีรถ เดี๋ยว
ยิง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 ออกซ้ายยิง
Yeah.
สวย
ผมยิงไม่ได้แล้ว
มันมีสอง
เนี่ยตรงเนี้ยตัว เอ ดับเบิลยู น็อก
ไปแล้วไปแล้วจิ้มแล้ว
พี่มีรถมา
เฮ้ยรถเข้า
จิ้มไปแล้ว ตาย
อ้าว ฮะ รถ
ไปนู่นแล้ว
สองพี่ หมดตีพี่หมดตี
เออ
ว้าว
นู่นมันวิ่งไปตายจะจัดโยนจัดดูดิ อยู่ตรงนี้วิ่งไปตายยันนู่นนะดูดิ
ตายวง ตายอะไรอ่ะแต่ไม่ได้คิว
หลังเข้าพี่
เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเลย
อือหือ
เปิดหมวก
เอากล้ายิงยิงมันได้นะ มันล้มอยู่มันเห็นนะเนินนี้มันเห็น ถ้าไม่เห็นก็มาชุบก็ได้ เอ้ยไม่น่าเลยน่าจะปั๊มยาด้วยเมื่อกี้เนี่ยมันยิงโดนตัวด้วยนี่เอ้ยโดนหรือโดนหัววะ โดนหัวนี่หว่า
คงไปจบบนนู้นปักกี้ขึ้นนี่พี่
เฮ้ยยิงไม่โดนโดนนัดเดียว
สองนัดพี่
หัวหนูงงดิ ผิวหลุดเหรอ
เจ็บพี่
มาคุยกับ แม่อยู่
รอให้หน่อยแล้วก็
ตรงไหนวะ
พี่ทีมเอง
หิน
เฮ้ยลืมไปไม่มีหมวกอะเชี่ยมาจิ้มมันเฉย
หินทรายอะพี่
อุ้ยเอดับ
นั่นไงพี่อู
เยี่ยมเข้าเลยเข้าเลย ไม่ทัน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 เอายาไปเอายาไป เผื่อเผื่อได้ปั๊มวิ่งไปเลยไปเลยไปเลย
โว้ยติดรถ
เหลือสามตัวนะ
เราไม่บวก
เฮ้ย
ขวามือ
สวยเลย เหลือสองตัว เหลือตัวหนึ่งตัวท้ายแล้ว น่าจะตัวเอดับปะเออใช่ ตัวดับที่ยิงพี่อะ
ไฟไปนะพี่
ไปจะห้อง
เป็นฟันไฟที่ดักดันมากเลยโห
เต็มต้น
เนินที่แบบว่าเฮ้ย
เต็มเต็มต้นไม้เลย
<laughs> เนิน
เออเออเออ
เออคือ
เฮ้ยอะไร
กิน
เฮ้ยหกโมงพอดีเลย
กินแค่
ไปแล้วดิฟ้าหกโมงแล้ว กินไก่ก่อนไป สวย พอดีเป๊ะเลย
กินแค่